ไอเด็กเฮีย ไอ้สัส
โอ้ยตายตาย ตายตายตาย
อ้าวไอ้โน่ไปแล้ว โน่ โอ้ยอย่าทิ้งพี่ไอ้โน่อย่าทิ้งพี่โอ้ย ไม่รอด
มันดูดมืออ่ะ
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยกูอะไรอ่ะกูอะไรอ่ะชอบเลย
ชอบเลย
ตาย ปึ๊บ
หนุ่มนะก่อน อ๋อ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 อุ้ยอุ้ยผมโอ้โหโหหนุ่มนะหนุ่มนะ
อะไร
หนุ่มนะหนุ่มนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เอาเอาเกิดอะไรขึ้นเอ้ย
เล่นจูดี้ลุงสนุกเลย หนุ่มนะหนุ่มนะ หนุ่มนะหนุ่มนะ
เอ้าทำไมไม่หลับอ่ะ
ผมหนุ่มนะลุงอ่ะผมหนุ่มนะลุงอ่ะ
เอ้า กูว่าทำไมกูไม่หลับไอ้เหี้ย ไปแล้ว
ผมกลัว ผมกลัว
มันต้องมีคนรอดโน่ไปลุย ไม่โน่สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมมาหาคุณแล้วครับอุ้ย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 
กูไป กูไป
อุ้ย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  ถ่ายได้แล้วไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับดี
กลับกลับกลับ
ดีแล้วเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้ว
ไอ้โน่ไอ้เหี้ย มึงกลับไปไม่มีกล้องไม่ได้นะเว้ยอ๋อ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
หนีบขาหนีบ
เฮ้ยขากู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 โอ้ ขากูขาด มามาดูกัน มึงให้กูดูแผ่นซีดีจะเพื่อกูไม่ใส่ไปสิ ประเด็นคือก็ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมมาหาคุณแล้วครับ นั่นใช่ไหม
Spider that big อ่า อ้าวคนดูแค่เนี้ย
เออนั้นมึงใช่ไหม เฮ้ยคนน้อยจัด เออเนี่ยมันมีเซนท็อป มันคืออะไร
เก้าบาท
โคตรเหี้ย
โคตรเหี้ย